อ้าย เนื้อดีๆ มาใส่ขี้ได้ไง อ้าย กินได้ปะเนี่ย อ้าย สไปซ์อุบลครับพี่น้อง สไปซ์อุบล สไปซ์อุบล มาเด้อ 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 สไปซ์อุบล จวด โอ้ย คาว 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 พี่น้อง คาว โอ้ย คาว คาว โอ้ย ตาย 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 คือคาวเนาะ โอ้ย คาว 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 อู้ คาว อันนี้แฮงคาวพี่น้อง โอ้ย คาว อันนี้ก็คาวพี่น้อง อันนี้แฮงคาว โอ้ย คาว คาว มีแนวแก้คาวบ่เนาะเนาะ โอ้ คือไปบอกยี่ห้อเขาแน่เนาะเนาะ สูตรแก้คาวครับพี่น้อง บ่ได้ยากจักเม็ดครับ ฟังเสียงโลดครับ เฮ้ย ของแท้ ของแท้ สูตรแก้คาว เอ้ย ฟังแต่เสียงก็พอแฮงแล้ว ฟังแต่เสียงก็พอแฮงแล้ว ฮะ ขออนุญาตบาดคำครับพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำนะครับ ปรุงซะก่อน อันดับแรกซอย ซอยแล้วบ่อยากเห็นมีด บ่อยากเห็นมีด ใส่บักพริกลงไปพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป โอ้ยเนาะ ลม เกือบเนาะ ปึ๊บ ผงชูรสบ่บอกยี่ห้อนะครับพี่น้อง บ่บอกยี่ห้อ มักยี่ห้อใดก็ใส่ยี่ห้อนั่นแหละครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ <laughs> บี อันนี้ของแท้นะครับเด้อนี่ ขอบคุณไอ้เสเด้อ ขอบคุณไอ้เส อ้ายฮัก อ้ายคิงคิงนะครับ บีต้องเอาบีของแท้เด้ ถ้าบีแบบตามตลาดมันสิบ่ค่อยแจ่มปานใดนะครับ บีของที่ก็ต้อง ปึ๊บ โอ้ยเนาะ อ่ะ จ่งไว้แต่ใส่ลาบนำแหน่หน่อย มัดไว้ มัดไว้ ใส่น้ำปลาลงจักหน่อยนะครับ ก็เลย เดียกลงนะครับ เดียกน้ำปลาลง ปื๊ด อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม อย่าใส่หลาย มันสิเค็ม เนื้อดีๆ นะครับ เนื้อดีๆ เนื้อดีๆ เราต้องใส่ขี้ด้วยนะครับ เนื้อดีๆ <laughs> โอ้ย เพี้ยพี่น้อง เพี้ยอ่อน โอ้ย อึบ โอ้ย แล้วก็โคเล่นะครับ โคเล่ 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 โอ้ยเนาะ นี่เอาไว้แต่อันดับแรกนะพี่น้อง โอ้ย <laughs> อันดับแรก เฮาต้องแก้คาวก่อน อันดับแรกเฮาต้องแก้คาวก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คาวอีหลีพี่น้อง คาว คาว <laughs> เนาะ ฮึบ ฮึบ เนี่ย เอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ย บ่ได้ดอกพี่น้อง คาว ฮึบ สไปซ์อุบลครับพี่น้อง สไปซ์อุบล สไปซ์อุบล มาเด้อ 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 สไปซ์อุบล จวด นี่ แนวแกล้ม ผู้ใดอยากอะ <laughs> หยิบเอา โอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> คือกล้ากินเด้อ โอ้ย ตับสดๆ คือกล้ากิน โอ้ย รับบ่ได้ ใบบักตูมพี่น้อง โอ้ย ต้องออกแล้วส่วนเนาะ เครื่อง อันนี้แค่ซอยจุ๊เลยพี่น้อง อันนี้แค่ซอยจุ๊ ยังบ่ได้ลาบเลย ตั้งฮอดจังหวะลาบเนี่ย เนี่ย ใบบักเฟือง เผาซะก่อน เผาใบบักเฟือง ครับเนี่ย ผักหยัง ผักกะเดาครับพี่น้อง แล้วก็ดอกลิ้นฟ้านี่ ดอกลิ้นไม้นี่ ไปเผา โอ้ย เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้ขอจุแล้วกัน โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อื้อหือ เผาตอนนี้ก็ได้ เผาโลด ถ้าบ่เผานี่ เจ้าสิเผาตอนใด ป๋าสิไว้ละ บรรยากาศสดๆ พี่น้อง โอ้ย เห็นควันๆ บ่ บรรยากาศสดๆ ครับพี่น้อง โอ้ย นี่เห็นบ่นี่ เผาแล้วลวกแล้ว มันจะออกมาประมาณนี้พี่น้อง บ่แม่นลวกครับ เผา เอ้ย โพดแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ย ควันหวนๆ อยู่ เอาพี่น้อง หลังจากที่เผาใบบักเฟืองแล้วก็ผักกะเดาแล้วแล้วนะครับ มันก็ยังคาวคือเก่าพี่น้อง มันก็ยังคาวคือเก่า ขออนุญาตบาดคำเด้อ โอ้ย <laughs> สำหรับผู้ใดที่ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วแบบ คือกินใจคักแน่แท้ ขึ้นมาบ้านเฮาเด้อ มันจั่งสิมีของแท้ สไปซ์อุบลของแท้ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ สไปซ์อุบลของแท้ จวด นี่ บางหันไส้ครับพี่น้อง ไส้อ่อน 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 ไส้อ่อนๆ ไส้อ่อนๆ เอ้ย ไม่ต้องหวนเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องหวน ไส้อ่อนๆ ไส้อ่อนๆ โอ้ย โอ้ย ตับหวานบ่ต้องพันครับ บ่ต้องพัน บ่ต้องพันคันแทนา ตับหวานบ่ต้องพัน แยกกันจังซี่ก็ได้นี่ คุเล่คุเล่จักหน่อย คุเล่คุเล่จักหน่อย โอ้ย จักสิเว้าอีหยังแหม โอ้ย แซ่บ พี่น้อง จะมันแซ่บคักแซ่บแน่เด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา แต่ผู้ใดคิดอยากเนาะ ก็ไปหากินเอาเองโลด อยู่นำเนื้อ <laughs> อยู่นำเขียงล่ะ <laughs> อ้าย เนื้อดีๆ มาใส่ขี้ได้ไง อ้าย กินได้ปะเนี่ย อ้าย